นเพจแพทย์พูนทวี ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแพทย์พูนทวีกุมารแพทย์ผสมผสานแพทย์ผสมผสานนะครับ วันนี้คุยกันในเรื่องของแนวคิดการรักษาโรคมะเร็งระหว่างหมอแผนปัจจุบันกับแพทย์ทางเลือกนะหรือว่าแพทย์ผสมผสานอื่นๆแล้วกันนะเนื่องจากที่ได้ข่าวนะครับว่าท่านฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นะท่านทรงคิดค้นแล้วก็ผลิตยาได้นะครับแล้วก็ผ่านอย.บ้านเราแล้วด้วยนะครับก็คือยาตัวอิมคลานิบ100นะครับที่เป็นชนิดเม็ดนะยาตัวนี้เนี่ยเป็นยาที่เขามีงานวิจัยนะครับบอกว่าช่วยในการที่จะยับยั้งการกระจายแล้วก็การแบ่งตัวของเซลล์มะเร็งได้นะครับแล้วที่สำคัญคือที่ของขายที่เมืองนอกเนี่ยมันแพงนะแล้วก็เขาจะมีเหมือนคล้ายๆห้ามจดสิทธิบัตรนะครับห้ามแบบทำแข่งนะสำหรับยาที่มันจะช่วยชีวิตมนุษย์เนี่ยนะเขาจะมีข้อบ่งชี้แบบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ก็มาผลิตเองนะครับเพื่อช่วยเหลือประชาชนคนที่จะเข้าไม่ถึงยาของเมืองนอกนะครับที่มันราคาค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นมะเร็งอยู่เนี่ยยานี้เป็นยารักษาแบบมุ่งเป้านั่นเองที่จะช่วยยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ตัวหนึ่งนะครับที่จะช่วยทำให้เซลล์มะเร็งมันแบ่งตัว แต่พอไปยับยั้งเสร็จปุ๊บมันก็แบ่งตัวน้อยลงนะครับแล้วก็การกระจายตัวของเซลล์มะเร็งก็ลดลงนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยผมก็มีแรงบันดาลใจว่าเฮ้ยเรามาคุยดีกว่าว่าการแนวคิดของการรักษาโรคมะเร็งในปัจจุบันเนี่ยของหมอแผนปัจจุบันนะครับแล้วก็หมอทางเลือกอื่นๆเนี่ยนะในส่วนของ anti aging ก็ดีหรือว่าแพทย์ผสมผสานอื่นๆเนี่ยเขามีแนวคิดกันอย่างไรบ้างนะครับจะได้เป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่อยากต้องการที่จะรักษาร่วมกันนะไม่มีใครห้ามนะครับสำหรับคุณคนไข้นะว่าต้องการจะไปรักษาแบบไหนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยห้ามขาดแผนปัจจุบันนะหรือถ้าเกิดว่าจะออกจากการรักษาของหมอแผนปัจจุบันต้องขออนุญาตหรือขอความเห็นของคุณหมอก่อนว่ามันอันตรายไหมยกตัวอย่างบางคนบอกหมอขอไปรดน้ำมนต์หน่อยได้ไหมอย่างเงี้ยนะหมอก็บอกได้นะผมไม่เป็นไรมั่งมีปัญหาเลยนะครับแต่บางทีบอกว่าไปขอกินยาหม้ออย่างเงี้ยเอาแล้วยาที่อยู่ในวัดอย่างเงี้ยนะพระทำให้อย่างเงี้ยอันนี้อาจจะมีปัญหาแล้วครับ <laughs> อันนี้อาจจะมีปัญหาได้นะเพราะฉะนั้นนี่อันนี้ต้องให้คุณหมอเจ้าของไข้เป็นคนพิจารณาด้วยนั่นเองนะครับเรื่องของแพทย์ แพทย์แผนปัจจุบันก่อนนะเดี๋ยวค่อยแพทย์ทางเลือกแล้วกันนะ แพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยจะมุ่งเน้นตัวรักษาที่เซลล์มะเร็ง นึกออกไหมฮะร่างกายเราเป็นร่างกายทั้งตัวเนี่ยมะเร็งอยู่ตรงไหนนะในเลือดต่อมน้ำเหลือง ตรง หูคอจมูกนะครับตรงคอตรงกระเพาะตรงตับนะตรงลำไส้ใหญ่อะไรก็ว่าไปเนี่ยนะหรือตรงปอดก็แล้วแต่ จะมุ่งเน้น นะกับตัวก้อนหรือว่าตัวเซลล์มะเร็ง นะเวลาที่เขาผลิตยาขึ้นมานะครับจะสังเกตเห็นไหมครับว่าเขาจะดูว่าเฮ้ยมันฆ่า เซลล์มะเร็งเนี่ย ในร่างกายกับหลอดทดลองเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับวิจัยมามันฆ่า เซลล์มะเร็งได้นะ เคยมีนะครับหมอ จำไม่ผิดคือหมอแสง ที่เขาแจกยาเพื่อรักษามะเร็ง นะอันนี้เป็นแนวคิดหนึ่งของแพทย์แผนไทยนะครับ อันนี้คือแพทย์ทางเลือกแล้วกันนะทางเลือกอื่นๆนะครับแต่มันคนละไอเดียกันเลยนะเพราะอะไรฮะเพราะเขาเอายาของคุณหมอแสงเนี่ย มาทำปฏิกิริยากับเซลล์มะเร็งแล้วยังไงฮะ มันฆ่าไม่ได้นะครับ นะเพราะอะไรฮะเพราะว่ามันยาเนี่ยมันรวมนู่นนี่นั่นผสมสูตรหลายอย่างนะ มันเพื่ออะไรครับมันเพื่อทำให้ภูมิต้านทานของร่างกายเราแข็งแรงขึ้น ปรับสมดุลสุขภาพให้แข็งแรงขึ้นเพื่อต่อต้านกับเซลล์มะเร็งนั่นเอง นะเดี๋ยวผมจะเปรียบเปรยแล้วกันนะเอาพูดไปเลยดีกว่า เปรียบเปรยก็เหมือนมีแก้วน้ำอยู่แก้วหนึ่งเป็นร่างกายเราเนี่ย นะครับแล้วมีปลาตัวเล็กๆนะปลาตัวเล็กๆเนี่ยเปรียบเสมือน เซลล์มะเร็งหรือก้อนมะเร็งก็แล้วแต่ เลี้ยงอยู่ในนี้ นะตัวเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วมีน้ำที่เซลล์มะเร็งชอบ ตัวปลานี่ชอบก็คือน้ำคลำ นะ เอาผมจิบน้ำคลำซะแล้วเอาไม่ใช่นะ คือลักษณะคือมันชอบบรรยากาศ ในน้ำคลำตัวปลาเนี่ยก็เลยเจริญเติบโตได้ดีขึ้น นะอยู่ในแก้วเราเนี่ยก็คือร่างกายเราเนี่ยนะครับ ตัวปลาเนี่ยมันอยู่ของมันนะครับเติบโตไปเรื่อยๆเพราะน้ำมันคลำอยู่น้ำดำอยู่มันชอบนะน้ำดำก็คือมีสารอนุมูลอิสระเยอะนั่นเอง นะอันนี้คือแนวคิดของแผนปัจจุบันแผนทางเลือก นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย หมอแผนปัจจุบันคือยังไง เอาอะไรฮะเอาไฟไปช็อตมั่งเอาสวิงไปตักมั่งนะครับเอาฉมวกไปแทงมั่งนะ เอาตกปลามั่งนะก็คือทำให้ตัวปลาหรือตัวเซลล์มะเร็งหรือก้อนเนี่ย ให้มันออกไปให้มันตาย นะหรือไม่ให้มันกระจายตัวไปมากขึ้น อันนี้คือหลักการในการรักษาของแผนปัจจุบัน นะแต่แผนทางเลือกคือยังไงครับ นะร่างกายยังเหมือนเดิม นะครับ แต่ค่อยๆเปลี่ยนน้ำออกครับ นะการล้างสารพิษ ล้างสารพิษจากอะไรบ้างนะมี chelation มั่งทำ fasting มั่งก็คือการอดอาหาร prolong เนาะก็คือ3 วันขึ้นไปนะครับ ทำดีท็อกลำไส้มั่งนะครับทำโอโซนมั่ง นะ โอ้มีหลากหลายวิธีนะกินน้ำมะนาวตามสูตรผมมั่งอะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือค่อยๆเอาน้ำคลำออกค่อยๆเทรินเอาน้ำคลำออกไป นะครับแล้วค่อยๆเติมน้ำดีเข้าไป นึกภาพตาม นะถ้าปลาในนี้ น้ำมันเปลี่ยนไปแล้วจากน้ำที่มันเคยเติบโตได้ดีในน้ำคลำมันชอบ แต่พอน้ำมันเปลี่ยนเป็นน้ำดีแล้วนะครับ ปลาข้างในมันจะอยู่ได้ไหม ลองให้ไปคิดกันดูนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่สิ่งแวดล้อมที่มันเอื้ออำนวยต่อการเติบโตของตัวปลาหรือว่าตัวเซลล์มะเร็งเนี่ย ปลามันก็โตวันโตคืนเซลล์มะเร็งมันก็โตวันโตคืนนึกภาพออกใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวปลาหรือตัวเซลล์มะเร็งมันคือมีสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่งครับ มันต้องการความอยู่รอด นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำทุกวิถีทางเพื่อแบ่งตัวกระจายตัวเติบโตแล้วไปเบียดอวัยวะร่างกายมนุษย์จนกระทั่งเสียชีวิตไปในที่สุด นะแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่สิ่งแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไป ไม่ว่าจากร่างกายหรือจิตใจ นะครับจากปกติคนที่ไม่เคยสวดมนต์มาก่อน ไม่เคยทำบุญไม่เคยทำสมาธิมาก่อนเดินจงกรมทำโยคะทำลำไทยเก๊กไม่เคย แล้วเราไปเข้าคอร์สอะไรครับที่มันแพงๆนะตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่เขารับฝรั่งกันเนี่ย นะ คอร์สหนึ่งเป็นล้านนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของอาหารการกินเนี่ย ที่เปลี่ยนไปไม่มีเนื้อสัตว์และกินแบบ raw food ก็คืออาหารที่แบบผ่านกรรมวิธีน้อยที่สุด นะผ่านความร้อนน้อยที่สุดนะครับร่วมกับอากาศที่ดีนะครับทำสมาธิทำโยคะนะครับมีการให้ IV นะให้เหมือนคล้ายๆทำ วิตามินหรืออะไรต่างๆนะครับอาจจะทำ chelation ด้วย อันนี้คือเป็นคอร์สของเขาในการรักษาโรคที่เป็นเรื้อรังนะหนึ่งในนั้นก็คือโรคมะเร็งนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาแนวไอเดียของการรักษาระหว่างหมอแผนปัจจุบันที่มุ่งเน้นกับตัวเซลล์มะเร็งหรือก้อนมะเร็งนะไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดออก นะ หรือการใช้รังสี ฉายแสงเข้าไป หรือแม้กระทั่งคีโม จะบอกว่าเคโมหรืออะไรก็ว่าไปเนี่ยนะ ที่มีผลข้างเคียงค่อนข้างสูง นะบางคนนี่โอ้โหเม็ดเลือดขาวต่ำมากนะเวลาอยู่ใน nadir phase ก็คือประมาณ14วันหลังจากที่ให้ยา chemotherapy ไปแล้วเนี่ย จะมี ภูมิต้านทานที่ต่ำที่สุด นะหลังจากที่รักษาโดยการให้เคมีบำบัดเนี่ย นะมันก็จะมีการติดเชื้อเข้ามาฉกฉวยแม้กระทั่งในร่างกายเราเองมันมีเชื้ออยู่ตลอดนะครับโดยเฉพาะในลำไส้ใหญ่นะผมเคยเห็นเด็กนะครับนะให้ยา chemotherapy แล้วอยากกินผลไม้ ทราบไหมครับพ่อแม่ทำยังไงว่าคุณหมอบอกว่าห้ามกิน ของสด นะของที่มันดิบๆเนี่ย เขาเอาแอปเปิลนะครับ นะเด็ก ไม่ถึง5-6 ขวบอ่ะ เขาเอาแอปเปิลเนี่ยไปเข้าไมโครเวฟครับ แล้ว ไมโครเวฟแอปเปิลเพื่อให้เด็กจะได้กินครับเพราะว่ามันจะได้ ฆ่าเชื้อนั่นเอง เพราะกลัวเด็กจะติดเชื้อเข้าไปจากการกินผลไม้ดิบเนี่ย ที่มันสุกแล้วเนี่ย นะมันมีเชื้อโรคอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหลำบากมากนะครับสำหรับคนที่ให้ยา chemotherapy เพราะฉะนั้นยาที่ ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ท่านทรงคิดค้นขึ้นมาแล้วก็ผลิตขึ้นมาเนี่ยโอ้โหช่วย คนไทยได้เยอะเลยนะครับสำหรับคนที่ มีกำลังทรัพย์ที่ไม่มากนั่นเองนะ แล้วที่สำคัญคือผลข้างเคียงเนี่ยน้อยกว่าการให้ยาเคมีบำบัดด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือรังสีรักษาเนี่ยก็โอ้โห ผลข้างเคียงก็เยอะเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาแนวความคิดของการรักษาระหว่างแผนปัจจุบันกับแผนทางเลือก ผมพูดตอนนี้เลยนะครับว่า สามารถรักษาคู่กันได้นะครับ ผมเคยมีรุ่นพี่อยู่คนหนึ่งนะครับตอนนี้อยู่ที่เชียงใหม่นะครับท่าน แนวรักษาทางผสมผสานเลยแหละนะครับแล้วก็เด่นทางด้านให้ยา โฮมิโอพาธี นะครับท่านบอกว่า มาช่วยรักษากันไหมรักษาฟรีนะรักษาโรคมะเร็งเนี่ยผมก็ตอบรับท่านทันทีเลยด้วยความที่ อยากจะช่วยเหลือประชาชนหรือคนไข้นะครับแล้วก็ได้เรียนรู้กับพี่เขาไปด้วยนะ ปรากฏว่าเขาก็เลิกทำไปครับเพราะว่าผมสามารถฉีดบำรุงสุขภาพนู่นนี่นั่นอะไรได้นะฝังผมฝังเข็มได้ตอนนั้นนะครับพี่เขาก็ให้ยา ที่แบบยาไม่ได้แพงนะครับโฮมิโอพาธีเนี่ยเป็นยาที่มันราคาไม่แพงนั่นแหละ แต่หนึ่งในนั้นที่พี่เขาบอกมานะครับผมก็ยังจำคำ ของท่านได้อยู่นะครับก็คือเรื่องของ การผ่าตัด เอาก้อนออกไปก่อน ที่เป็นก้อนใหญ่ๆนะที่ผ่าไปแล้วไม่ทำให้เกิดอันตรายกับคนไข้นะครับ นะอันนี้พี่เขาบอกว่าเห็นด้วยเลย เพราะเหมือนคล้ายๆว่าเอาเหมือนคล้ายๆเอาสวิงเนี่ยที่ปลาตัวเล็กๆอยู่ในแก้วเยอะเอาสวิงตักไปเลย ทีเดียวออกไปเยอะๆก่อนอย่างนี้เลยฮะ นะแล้วก็อาจจะเติม homeopathy ก็คือยาช่วยปรับสมดุลสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในแก้วนะเหมือนแค่เอาน้ำคลำออก หรือเอาสารพิษออกต่างๆนั่นเองนะที่อยู่ในนี้นะครับแล้วเราเติมอะไรฮะเติมน้ำดีเข้าไปอันนั้นคือในหลักการของแพทย์ทางเลือก นะผมอาจจะฉีดเลือดเข้าไปเพื่อบำรุงเส้นลมปราณที่มันช่วยทำให้ภูมิต้านทานดีขึ้นอะไรเงี้ย หรือให้วิตามินเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเพิ่มขึ้นนะครับให้ออกกำลังกายเล่นโยคะฝึกชี่กง นะครับรำไทเก๊กนะนั่งสมาธิวิปัสสนา อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยร่างกายและจิตใจเรานะครับเคยได้ยินกันไหม พอกลับมาจากโรงพยาบาลบอกหมอให้กลับไปตายบ้าน นะบอกญาติอย่างนี้นะแล้วก็บอกว่าอย่าไปบอกเขานะว่าเป็นโรคอะไรนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอมารู้ทีหลัง นะแล้วว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีชีวิตไม่ยืนยาวนะเพราะว่าเป็นมะเร็งหมอบอกไม่เกิน6 เดือนอะไรประมาณนี้นะยกตัวอย่างนะครับ เสร็จแล้วคนไข้ปลงนะทำใจได้ว่าอ้าวไหนๆก็จะเสียชีวิตแล้วไปอยู่วัดแล้วกัน นะเคยได้ยินกันเยอะไหมฮะ ไปอยู่วัดอยู่ไปอยู่มาเป็น5 ปี 10 ปีไม่ตายครับ มีแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องใหญ่ก็คือเรื่องของจิตใจนั่นเอง นะใครที่เป็นมะเร็งอยู่นะครับถ้าเกิดจิตใจห่อเหี่ยวท้อแท้สิ้นหวังหมดอะไรแต่อยากมันจะไวขึ้นครับ แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่จิตใจ ทำบุญมาเยอะ จะตายจะต้อยก็ไปเถอะนะถือว่าเราทำบุญเต็มที่แล้วเนี่ยเราก็จะเป็นไปไหนฮะอาจจะเป็นเทวดาหรือว่าไม่กลับมาเกิดอีกเลยก็ได้นะแล้วแต่คนที่ฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานหรือเปล่าอันนี้แล้วแต่นะเพราะฉะนั้นเขามั่นใจว่าอ่ะถ้าเขาตายแล้วเขาจะอยู่ในภพภูมิที่ดีนะเชื่อ เหตุการณ์หลังจากความตายนั้นนะเขาก็ปลงนะครับแล้วก็อยู่แบบยังไงฮะอยู่วัด ฉันมื้อเดียวอ่ะสมมุตินะกินมื้อเดียวมั่ง ทำ fasting ไปในตัวนะ 24/1 23/1เนี่ยนะเอาแล้วบางทีก็ถือศีล8นะเช้าเที่ยงอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีเว้นช่วงอาหารบางทีอาหารก็มีแต่ผักผลไม้ นะครับ นะเนื้อสัตว์ก็ไม่มีนะสารสิ่งกระตุ้นของไอตัวมะเร็งก็ไม่มี แล้วยังไงจิตใจทำนำสมาธิอยู่กับวัดฟังธรรมมีความสุขอิ่มเอิบเอนโดฟินหลั่ง นะนั่งสมาธิเดินจงกรมหลับสบายพักผ่อนนู่นนี่นั่นเอ้า สิ่งแวดล้อมดีครับนะน้ำในนี้ที่ดำๆกลับขาวขึ้นมานะตัวปลาที่อยู่ในนี้ก็ล่อยหลอล่อยหลอล่อยหลอลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะแล้วพอไปหาหมอหมอบอกเอ้าไม่เจอเซลล์มะเร็ง มีเยอะนะครับแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้ผมแนะนำก็คือรักษาคู่กัน นะยกเว้นที่หมอแผนปัจจุบันเขาไม่เอาแล้ว นะอาจจะเอาตามที่ผมแนะนำก็ได้นะสำหรับคนที่ ยังพอไหวอยู่ นะยังดำเนินชีวิตอยู่ในชีวิตประจำวันที่แบบไม่ได้ติดเตียงเนี่ยนะลองไปปฏิบัติตามดูแล้วกันนะครับเผื่อใครที่จะ ฟังผมแล้วก็ได้ยินเสียงผมอยู่ในหัวแล้วเนี่ย แล้วลองปฏิบัติตัวดูแล้วมันได้ผลเนี่ย คุณจะไม่ลืมผมไปเลยตลอดชีวิตเลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะมีชีวิตอยู่เนี่ย ร่างกายกับจิตใจเนี่ยจิตใจกับร่างกายหรือสิ่งแวดล้อม อะไรก็แล้วแต่เรื่องอาหารการกินนะครับ 50% ที่มีผลกับร่างกายนะครับอีก 50% นะครับ ก็คือจิตใจนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวเนี่ยคือเรื่องจริง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะครับที่เป็นมะเร็งอยู่แล้วท้อแท้ห่อเหี่ยวสิ้นหวังหมดอะไรแต่อยากอย่าให้เป็นแบบนั้นครับ เพราะคุณกำลังจะทำให้มะเร็งมันกำเริบเสบสาร แล้วเข้าสู่กระบวนการกระจายตัวของโรคได้ดีและเร็วขึ้น คุณก็จะออกจากโรคนี้และโรคนี้ด้วยนะเร็วขึ้นเหมือนกันนะครับนะผมเคยไปคุยกับเจ้าวาดนะครับ มีหมออยู่คนนึงเนี่ยรักษาได้ทุกโรคเลย หมออะไรครับหมอป่อง ผมก็งงเอ๊ะหมอป่องอะไรวะเนี่ย เมนครับ ป่องเนี่ยคือเมนเผาศพเนี่ยมีป่องขึ้นไป นะเผาทุกโรคหมดเลยครับหายหมดทุกโรคจริงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ใครเป็นข้อเข่าเสื่อมนะครับผมก็จะบอกเขาบอกว่าเวลาขึ้นเมนลงเมนเนี่ย ไปวางดอกไม้จันทน์เนี่ย ให้ลงมาด้วยนะอย่าขึ้นไปอย่างเดียวนะ <laughs> เพราะฉะนั้นคนที่ข้อเข่าเสื่อมขึ้นไปแล้วลงเนี่ยเกิดอะไรขึ้น โอ้มีอาถรรพ์แน่เลยทำให้ปวดเข่าเปล่าครับมันขึ้นบันได มันเลยทำให้เข่ามันสึกมันเสื่อมแล้วมันเลยกลับมาปวดครับนะไม่ได้มีอาถรรพ์อะไรเลยนะเพราะฉะนั้นนี่ใครนะครับที่เป็นโรคมะเร็งอยู่นะครับนะ ให้กำลังใจ นะครับสำหรับใครนะครับที่ได้ฟังผมนะหรือว่าใครที่เป็นมะเร็งอยู่ ฝากคนที่ฟังอยู่เนี่ยแชร์ไปให้เขาฟังด้วยนะเผื่อจะได้ประโยชน์นะครับในการที่จะดูแล ประคบประหงมร่างกายหรือว่าไอ้ตัวแก้วเนี่ย ให้มันอยู่ได้นานขึ้นนะครับจนกว่าปลาโอ้โห มันจะล่อยหรอไปจนหายเกลี้ยงไปหมดนะครับอย่าทำให้ปลามันโอ้โหเติบโตจนแน่นจนแก้วมันแตกนะจนกระทั่งเราเสียชีวิตไปอันนั้นก็คือ มันกินของร่างกายเราไปหมดแล้วนั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะรักษาโรคนี้ ไม่ได้ง่ายนะครับมันต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินการอยู่อย่างยิ่งยวดนั่นเองนะคนเก่าไปนะคนใหม่มานะครับเหมือนเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมในร่างกายเหมือนกันนะครับก็คือเปลี่ยนน้ำในร่างกายในแก้วนี้ ให้มันใสขึ้นเนี่ยนะไม่ใช่เรื่องง่ายนะมันต้องค่อยๆเปลี่ยนนะครับไม่ใช่แบบโอ้โหเทน้ำมาน้ำคลำออกไปปุ๊บเอาน้ำใหม่มา ไม่ใช่ง่ายๆอย่างนั้นนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาดูแลสุขภาพร่างกายหรือว่าแก้วใบนี้หรือร่างกายเรานี้เนี่ย ต้องใช้ความ อดทนอดกลั้น นะครับไม่มีอดออมนะแล้วก็ต้องมีความมุ่งมั่น นะครับแล้วก็ทำจิตใจให้สงบ ร่าเริงเบิกบานแจ่มใส ในทุกๆวันนะครับผมหวังว่าทุกคนที่ฟังในวันนี้นะครับจะเข้าใจไอเดียหรือว่าแนวคิด concept ของการรักษาโรคมะเร็งนะครับระหว่างแพทย์แผนปัจจุบันกับแพทย์ทางเลือกอื่นๆหรือว่าผสมผสานเอามารวมกันก็ได้นะครับผมก็ไม่หนีนะครับเรื่องของหมอแผนปัจจุบันเพราะว่าผมก็เป็นหมอแผนปัจจุบันเหมือนกันนะครับ เอาละครับประมาณนี้นะครับเรื่องของ concept หรือว่าแนวคิดในการรักษาโรคมะเร็งนะครับก็จบไปแล้วนะจริงๆผมสามารถแนะนำได้นะสำหรับใครที่เป็นมะเร็งเนี่ยอยากจะ มาฟังแล้วก็ ให้คำแนะนำแบบสั่งตัดนะ แต่ก็ต้องมาตรวจมาคุยกันนะครับที่โรงพยาบาลนะทางออนไลน์ก็คงจะไม่สะดวกเท่าไหร่นะคงต้องมาที่โรงพยาบาลเท่านั้นนะครับอันนี้สำคัญจริงๆเพราะมันต้องคุยกันสักพักหนึ่งแหละผมว่าน่าจะคุยกันสักครึ่งชั่วโมงหรือบางทีเป็นชั่วโมงด้วยซ้ำนะครับในการที่จะสั่งตัด คำแนะนำนะครับในการที่จะดูแลสุขภาพของคนไข้เองและต้องทำตามด้วยนะ บางคนมาฟังผมบอกโอ้เฮ้ยมันเข้าท่านะมันได้ไอเดียนะแต่พอผมพูดอะไรไปผมโอ้ไม่ไหวอะไม่เอาอะ มีเยอะนะครับแบบนี้นะเพราะฉะนั้นใครที่พร้อมนะครับที่อยากจะปรับเปลี่ยนน้ำที่อยู่ในแก้ว ปรับเปลี่ยน concept ในการรักษาเพื่อรักษาร่วมกับหมอแผนปัจจุบันเพื่อให้หายจากโรคมะเร็งผมยินดีจะให้คำแนะนำนะครับนะสำหรับทุกคนนะครับที่มีกำลังใจเข้มแข็งแล้วก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองนั่นเองนะครับนะ เอาละครับประมาณนี้นะครับเรื่องของ แนวคิดก็จบไปแล้วนะครับในการรักษาโรคมะเร็งนะจริงๆผมเคยพูดมานานแล้วล่ะนะเดี๋ยวก็มาคุยกันใหม่อีกทีแล้วกันเพราะว่าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ท่าน ทำยาเพื่อประชาชนคนไทยนะครับเป็นบุญคุณมหาศาลนะครับสำหรับคนที่อาจจะเข้าไม่ถึงตัวยาที่มาจากเมืองนอกที่มันราคาแพงนั่นเองนะครับ เอาละครับประมาณนี้นะเดี๋ยวยังไงวันพรุ่งนี้ก็คงจะงดไลฟ์แล้วยาวไปเลยจนกระทั่งถึงวันนู้นเลย นะ วันไหนนะ11 12 13 14เนี่ย วันอังคารหรือเปล่าหรือวันจันทร์ไม่รู้นะครับนะ มาไลฟ์สดตอน สองทุ่มครึ่ง นะในวันที่14เนี่ยผมจะคุยเรื่อง ตัวอย่างเคส ยากแล้วกันที่ผมใช้เวลาในการรักษาแค่2ครั้ง แล้วคนไข้ก็หายแล้วนะเป็นคดีเคสของพระสงฆ์นะไม่ใช่คดีนะฮะเคสนะ เคสของพระสงฆ์ท่านหนึ่ง นะไม่ได้บอกว่าที่ไหนแล้วกันนะเป็นเคสจริงที่เกิดขึ้นนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับท่านบ้างเดี๋ยวผมจะเรียบเรียงแล้วก็จะอธิบาย ว่าผมทำไมถึงรักษา แล้ว2ครั้งแล้วหายได้ ทั้งที่ไปอยู่โรงพยาบาลอื่นนะครับโรงพยาบาลรัฐบาลนะมันเป็นเดือนนะฮะนอนโรงพยาบาลเป็นเดือนนะครับแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นเลย นะหนักขึ้นด้วยซ้ำนะเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังในวันที่14ตอน สองทุ่มครึ่งแล้วกันนะครับ เอาละครับ คุณหนูคล้ายสวัสดีครับ คุณแอปกูเนาะบอกว่ารักษาผิวหนังอักเสบกับหมออยู่ทานน้ำมะนาวขับสารพิษร่วมกับยาหมอได้ครับถ้าเกิดว่าไม่เป็นไม่ขี้หนาวเนี่ยต้องบอกก่อนเนาะ แล้วก็ไม่เป็นโรคกรดไหลย้อนหรือโรคกระเพาะอักเสบเรื้อรังต่างๆนะครับอันนี้ทานได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนขี้ร้อนเนี่ยโหดีเลยนะครับไม่มีปัญหาเลยดีด้วยซ้ำว่ามันจะปรับสมดุลทำให้ร้อนเย็นดีขึ้นนั่นเองนะ เอาละประมาณนี้ อ้าวไม่มีใครถามอะไรแล้วนะครับก็ยังไงใครที่ดูผมอยู่นะปัจจุบันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจนะแล้วก็ที่ดูอยู่ปัจจุบันก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับหายขาดจากโรคภัยไข้เจ็บทั่วทุกคนทุกท่านเถิดนะครับสาธุครับสวัสดีครับ